ขายดีขายดีนะครับ เมื่อเดี๋ยวครับผู้จะได้ชม ลิงมังกรทองนะครับก่อนที่ชมมังกรทองก็แวะกราบไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสนามชัยกันก่อนนะในพระวิหารแก้วนะครับอดีตเจ้าวาดวัดสนามชัยพระครูวิเศษชัยสิทธิ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดทองให้ความเคารพและบูชานะครับแล้วก็ยังมีพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาตินะครับเป็นองค์ไม้นะครับ300 กว่าปีสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับนะก็กราบเรียนเชิญนะครับนะและองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์ไอ้ไข่นะครับที่บรรดาโชคลาภให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็องค์แม่ศรีสุวรรณนะครับด้านวัตถุมงคลเราก็มีจำหน่ายนะด้านนี้เลยนะครับนะที่ นะครับตอนนี้ที่โด่งดังก็คือผลพายแม่ตะเคียนนะที่ชาวฮ่องกงและไต้หวันนะมาเช่ากันเป็นลังนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รักค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะตอนนี้มังกรไปขอบคุณตามร้านต่างๆนะครับนะที่มาร่วมงานในฉลองตาตั้ง
ไม่มีใครคุยกับแม่เลยเหรอ ไม่คุยกับแม่เลยเหรอ
นะของพระเจ้าว่าวัดสนามชัยนะครับพระอาจารย์สมหวังญาณสมโนนะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้ฉลองพระบ้าพระกฐินถ้าพรุ่งนี้มีเวลาแล้วโอกาสนะก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรามีโรงทานนะครับเลี้ยง
อยู่เด็อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
นะหลายๆอย่างนะให้ท่านได้ทานฟรีนะครับพรุ่งนี้มีโอกาสและเวลานะบุญกุศลเราทำครับเราจะได้ไว้เข้าใจเพื่ออะไร
สายเห็นมังกรเปล่าไม่รู้เนี่ยลูกชาย
ครับ ครับนะแวะกราบไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสนามชัยกันก่อนนะตามกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องได้เลยนะด้านนี้เลยครับเดินมาแล้วซ้ายมือของท่าน
พรุ่งนี้ดูแม่สวดไหมพี่ อ่า ไม่จ้า น้องพาร์ทยังไงล่ะ หายไปเลยอ่ะ
แวะสักนิดนะครับบุญกุศลจะได้ติดตัวของท่านไปนะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะหนุ่มสาวก็ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายการทำบุญ
คิดว่าตามหาแม่ไม่เจอซะแล้ว วันนี้ให้อะไรวันเกิดพ่อละจ๊ะ
นะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเจ้าหน้าที่เราไม่ได้หยุดได้หย่อนให้เลยนะฮะเช้ามาก็ต้องจัดการเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดนะครับทั้งวันเราจะต้องเคลียร์พื้นที่นะครับนะเดี๋ยวสักครู่ตอนนี้คณะมังกรทองประจำให้อวยพรนะให้ตามร้านต่างๆครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะทำการแสดงแล้วก็จะขึ้นเขานะครับพ่นไฟพ่นน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลนะ
พี่หมูสวัสดี พี่น้องเล็ก โอเค อย่าลืมรางวัลอย่าลืมรางวัลข้างเคียงน้องบ้างนะ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาหน้าสู่วัดสนามชัยของเราในค่ำคืนนี้เป็นคืนที่3พรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้นะครับเรายังมีหนึ่งคืนพรุ่งนี้ของประชาสัมพันธ์นะครับลิเกน้องเบียร์เกินฟ้านะครับลิเกดังหนึ่งทีม จังหวัดเพชรบุรีนะครับให้ดูฟรีนะครับพรุ่งนี้ให้ลิเกให้ดูฟรีนะครับเรามีเก้าอี้ให้เราไม่ให้ปูเสื่อนะเรามีเก้าอี้ให้เลยนะครับนะไปหยิบเอาเอง
พรุ่งนี้ลิเกดูฟรี
นะครับนะพรุ่งนี้ลิเกนะครับฉลองผ้าพระกฐินน้องเบียร์เกินฟ้าจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแต่ค่ำคืนนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
ฟรีแท้ๆ พรุ่งนี้ลิเกดูฟรีแต่วันนี้ลิเกสอนราม
ลิเกไทยมาตรฐาน นะครับลูกหลานชาวจังหวัดอ่างทอง
แต่ลิเกสอนรามเสียตังค์
ศรรามน้ำเพชรนะในค่ำคืนนี้เพราะคือท่านได้ชมการแสดงของทีมงาน
เอางี้ตัวกำ 200 เนี่ยแล้วมันก็เลยจะเป็น กรณีว่า คณะศรราม
ศรรามน้ำเพชรไปแล้วเป็นที่ประทับใจ
มาเก็บตังค์อะไร
นะครับวันนี้จะมาให้กำลังใจรู้สึกวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะครับทีมงานของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะผมยังไม่รู้รายละเอียดอะไรนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ใหญ่นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับนะพี่น้องๆนะครับนะฮะกราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสนามชัยกันก่อนนะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญนะซ้ายมือของท่านนะเดินเข้ามานะเดินเข้ามาแล้วนะครับนะตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับเราไม่มีนะครับว่าจะต้องทำบุญเท่านี้ทำวันนั้นเท่านั้นไม่มีนะตามกำลังศรัทธาได้เลย
เซอร์ไพรส์อะไรวะ เซอร์ไพรส์อะไรวะ มันเกิดพี่ออสเปล่า มันไม่ใช่เซอร์ไพรส์ เออศรรามน้ำเพชรเสียตังค์
นะตามที่ท่าน
เนี่ยก็กลายไปแบบ
ใจได้มาวัดสนามชัยของเรานะมาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วเรามาได้ดูนะครับสิ่งแปลก ใหม่ก็คือนะ คืนนี้จะได้ดูคณะมังกรทองนะครับศาลเจ้าอ่างทองนะครับนะทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในค่ำคืนนี้แน่นอนไม่ต้องกลัวครับ หรือพ่อแม่พี่น้องจะมีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินความสามัคคีในวันพรุ่งนี้ของวัดสนามชัย
ลิเกค ณะเรามีค่า
นะครับกองละ 2,567 บาทนะ ขอประชาสัมพันธ์ครับกระเป๋าตังค์ใครครับที่หล่นหายมารับผมที่ผมได้เลยนะผมไม่ได้เปิดดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูถ้ามีบัตรประชาชนนะผมขออนุญาตนะครับ
ปวดมือมากเลยอ่ะ
เป็นสุภาพสตรีนะฮะ คุณวราพรวราหะนะครับนะฮะ
เฮ้ย
ครับคุณวราพรวราหะนะครับกระเป๋าตังค์คุณตกอยู่ที่ มี ผู้ใจดีนะครับได้เก็บกระเป๋าตังค์คุณได้และได้ประสงค์ให้ผมให้ประชาสัมพันธ์นะครับคุณวราพรวราหะนะครับผมขออนุญาตนะครับที่ผมได้เปิดกระเป๋าท่านเราขอดูบัตรประชาชนของท่านนะครับนะของท่านนะครับคุณวราพรวราหะนะคุณวราพรวราหะนะครับถ้าท่านได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับกระเป๋าตังค์คุณตกนะฮะแต่มีผู้ใจดีนะครับได้เก็บได้แล้วก็ได้มามอบให้ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับถ้าคุณรู้ก็ช่วยมานะฮะติดต่อทางที่ผมได้เลยนะครับที่ตรงนะครับห้อง
นามสกุลเหมือนอิงฟ้าเลยอ่ะ
จำหน่ายวัตถุมงคลหรือนะครับด้านข้างขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับคุณวราพรวราหะนะครับอยู่อำเภอรู้ว่าคนชโยนะฮะ
20 พวงแล้วพี่ซันนี่
นะครับคนอำเภอชโย นะครับกลับไปก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับคนเทวราชเองนะฮะคนเทวราชนะครับถ้าท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วคุณวราพรวราหะนะครับกระเป๋าตังค์คุณตกนะครับมีผู้ใจดี
เอาดีๆ เป๊ะเดี๋ยวนั่งทับข้าวป้าฝ้าย
นะครับได้เก็บมาให้และให้ผมได้ผมประชาสัมพันธ์และอยู่ตรงนี้นะครับนะ
เห็นข้าวปะ
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนเข้าจะไปชมลิเกหรือไปจองเก้าอี้ก็มากราบไหว้นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสนามชัยกันก่อน
ทางแล้วก็นั่งทับข้าวนี่จริงๆ
นะครับด้านซ้ายมือของท่านอย่าเดินผ่านเลยครับบุญกุศลนะครับ